สำนักงานสสผูหยางซูหยิน
มีใครเห็นตารางเวลาบ้างนักข่าวขอนัดสัมภาษณ์อะ
โธ่นี่มันงานของจงปังนะ
เขาทำงานห่วยมาก บัญชีก็ไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนหาทั้งวันก็ไม่เจอเนี่ย
อังคารบ่าย2 ถึง 5 โมงคุณนายผูมีนัดกับสสเฉินถามซินัดเป็นเช้าวันพุธได้ไหม
ครับขอบคุณครับ
ส่วนบัญชีอยู่ลิ้นชักที่3นะ
โอเคค่ะ
ว้ายมีอะไรเหรอ
ที่นี่ออฟฟิศสสผูหยางซูหยินอย่ามาหาเรื่องนะ
ออฟฟิศบ้าบออะไรทำงาน
นี่อย่านะ
หยุดนะ
นี่แล้วก็มีอะไรเนี่ย
เฮ้ย
นี่นะนี่เป็นการเตือนนะ คราวหน้าอย่ายุ่งให้มันมากนัก เข้าใจหรือยัง ไป
คุณนายผูเป็นยังไงบ้างคะไม่เป็นไร
เจ๊ติงเป็นไงบ้างอะ
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร
ใครกันน่ะดุชะมัดเลย
เป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อยค่ะ
พวกมาเฟียอีกแล้วอ่ะแจ้งความดีไหมคะ
อย่านะ แจ้งความเดี๋ยวนักข่าวก็รู้ มีผลเสียต่อคะแนนเสียง ช่วงนี้สำคัญมากอย่าให้มีเรื่องเลยค่ะ
นั่นสินะ ไม่ต้องเช็ดหรอกไปอาบน้ำที่บ้านฉันบ้านฉันอยู่แถวนี้แหละ
ค่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะคุณนายผูอาบน้ำแล้วค่อยสบายตัวหน่อย
ฉันสิต้องขอบคุณเธอถ้าไม่ได้เธอช่วยบังไว้คนที่โดนก็คือฉัน เธอเป็นผู้หญิงกล้าหาญจังเลย
นิดหน่อยเองค่ะเห็นเท่าแก่จะโดนสาดสีฉันก็เลยขวางแทนช่วยได้ก็ช่วยสิคะ ขอโทษนะคะคุณนายผูฉันหยาบคายแบบนี้แหละค่ะนิสัยไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเลือกคนไม่ได้ดูที่ฐานะแค่ช่วยงานได้ก็พอแล้ว
ฮะอะจิ้ว
สงสัยอาบน้ำเย็นเกินไป ฉันชงน้ำขิงให้กินนะ
ขอบคุณมากค่ะ